อันนี้หนูเอายังคะ
ยังค่ะเอาเลย
แม่ อุ้ยสั่งเอาเลยค่ะพนะพี่น้อง เอาเลยค่ะพนะคุณแม่นี่นะ 1 2 3 4 5
นี่แหละ แบบ
แซ่บลูกแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
อันนี้มันสุกป่ะนะแม่
ทำเองสุกแล้วจ้ะ
ถูกแล้ว
ร้อนไหม
เขาว่า
ก็ขอร้อนๆ
มีค่ะ
เขา
อันนี้นะ
จะฝากใครยังไง
เอาเขาให้จัก10 บาทนะจ๊ะ
อันนี้ของ น้องเด็ดดิ
อันนี้บ่แมนอันนี้ใช่อันนี้ใช่สองอันใช่ค่ะ1
20
2 3 4 4
35 45 55
โบ นั่งเห็นมาเก็บของไปข้างใน
5
แล้วมูสนีละ
75เอาข้าวไหมคะ
ก็ไปหาของ
เอาข้าวค่ะข้าว10 บาท
แล้วเราก็ ต้องของขึ้นข้างในเลยอันนี้มา
ลาเอาข้าวไปของลูก
ชบาแก้วอย่าเมาหมดร้านนะ
พี่จะมาแก้อย่ามาหมดนะ
ข้าวนิ่มนิ่มเอาเลยค่ะ
ข้าวนิ่มมาแม่
สองห่ออันนี้ห่อเดียวเลย
ห่อเดียวก็พอไหนล่ะ
แม่ข้าวห่อ 75 85ค่ะ 85
กินข้าวไม่ต้องเยอะกินกลับเยอะๆลูก
จักว่าจะแม่
ข้าวก็10 บาทจ้า
อ้าวแม่คือว่านี่70 70กับ8ก็เป็น80เฉยๆ เขา10 บาท
จ้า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 ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
20 บาทไปซื้อน้ำค่ะแม่น้ำซื้อไซบันนี่
น้ำ
มี
โอเคโอเคมาไปค่ะสวัสดีค่ะไป
จ้า เอาสองห่อ
เหลือน้ำกับพี่น้องได้ใกล้แล้วก็เหลือน้ำ ร้านน้ำอยู่ไสเนาะ
เรากำลังจะไปที่ร้านค้านะคะแม่ แม่ไม่กินของน้ำพริก
ร้านน้ำอยู่นู่น นี่ไงร้านน้ำลูก ไปข้ามถนนค่ะลูกไม่มีรถมา เร็วลิงน้อย
อยากได้กระด้งจังเลยอ่ะ
ถนนสะอาดมากพี่น้องถนนเกษตรสมบูรณ์สะอาดแห้ง สวัสดีค่ะ ได้อะไรแล้วได้กับข้าวแล้วนะคะ
บรรยากาศตอน ได้กับข้าวแล้วนะคะ
พ่อจ๋าสิบ่อยากน้ำเฮาติ
แล้วก็จะ
พากันมาเถอะลูก
จ้า
มาจะซื้อปิ้งไก่ค่ะ ขอซื้อน้ำแน่บัดนี้
เอาจ้า
อีหลาวน้ำยัง
อาย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ที่หลานสาวอะไรเจ๋งเนี่ย
ว่า
เพื่อฟังอะไรยังวะ
ไปทัน
บ่เอาไปพอทันบ่
เอาทายวิดีโอกดจังใด
เสมอตั้งแต่
โอ้
พอยบ่เป็น
มือไปฮับ
ใกล้ซิดกว่านี้ตัวนี้ใกล้ซิดกว่าหมู
น้องอายแม่เบิ่งแก่ละ
ตั้งแต่มือไปฮับ
บ่คะอ๋อ
ตั้งแต่เมื่อไปฮับเบิ่งแต่เมื่อจนสีสอดแจ้งเอาย้ายเจ้าเป็นยังครับ
โอ้ตีโอ้ยายเบิ่งเสมอตีก็ตา
เบิ่งแต่เมื่ออะไรยังวะ
ว่างแล้วทำเขาฟัง
เออค่ะ
ตั้งต่อฟังแล้วคือกันอีก
คือกันไหนเนี่ย
ค่ะ
เห็นหลานสาวนี่
คือกันอยากกำลังสาว
เอาน้ำนะ
ให้ละเอายังลูกเรียกเอาเรียกเอา
เอาน้ำยัง
เอาตังค์
นั่นบ่เอาตังค์ขอบคุณค่ะคุณย่า
อัน พอเดี๋ยวเย็นฟังคุณโอ้อายเป็นดอก
จะเห็นหลานเราแล้วเบิ่ง
มาเรียกมาให้นะน้ำ
วาสนาจะได้พอกัน
จ้า
น้ำมาลูก
มาเรียกมาให้แม่ให้ย่าน้ำละ
คือกับว่างนี้เนาะ
ค่ะ
เอาผู้ละอันผู้ละอันละ
หมอก็
หยิบเอาลูก
เอาน้ำเปล่านี่ลูก
เอาขนมลูกเอาขนม
ไม่ได้ออกไปดิ
มันมีก็อยากกินอันนี้มันไม่จะจ่ายเองนะ
พ่อ กูอะไร โอ้ยมาต้องเตือน
อันนี้หนูจ่ายเด้อหนูจ่ายเอง
ไม่ได้ออกไป
ให้ร้านซะอันนั้นมีไอศครีมบ่แม่
กูเลย
ไอศกรีมมัน บ่มีจ้า
อ๋อบ่มี
ตอนนี้กินนมก่อนลูกกินนมก่อนกินนมก่อน
มันเสียค่าไฟคนนี้วัด
กินนมก่อนลูกเอานมหลานนู้น
กินนมอีกแล้ว อะไรแล้ว
หลานนู้น ได้ถุงว่า
เอานมอะไร ป้า ยายจ๋าคือใจดีแต่ว่า
โอ้ยคนสวยเลยร้องเพลงเก่งเลยนะ
เราเพลงเก่งบ่
คนใดก็ว่านั่นเหลือ
ตั้งเมื่อใดกับ6 ทุ่มนอนในห้องกับ 6 ทุ่ม15
บ่ อันนี้ของมีเท่าไหร่นี่ของมีเท่าไหร่จ้านี่
โอ้ยเอาบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง
เอ้า
บ้า
มันจะขาดทุน
บ้าบ้าบ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อยากกินนมไหนลูก
เอาอัน
กินนมไหนกินนมไหน
ไป
นี่ได้ดับโค้ยังเขาได้ล่ะเอาบำรุงลูกบำรุงบำรุงบำรุงล่ะ
เก่งมากเลย เก่งบ้านเนี่ย
ไปคือกันไป
ตากับยายบ้านเนี่ย
ง่ายมาเนาะวันนี้
ตากับยายมันเนี่ย
เดี๋ยว ว่าเขาฟังกันข้ากันรถอ่ะเดี๋ยวนี่ละ
คือกันไหม
คือกันว่ะ
จ้า
คือกันเดี๋ยวเด้อโอ
ของฟรีโอ้ยข้อบคุณค่ะ
ปูกับงา
ขอบคุณค่ะ
โอเคลูกโอเคจ้าจ้า
ไปแล้วค่ะ
ละบอกกองเขาไปใช้เข่าเลยลูกผู้ขายเข่ามาเอาเร็ว
เอามาเอานี่กระติบเอา
เอาหัวไปหนึ่งเข่าเร็ว
เนี่ย เบิ้งปูสิหากระติบเขาน้อยให้นะ
ไอ้โอ้บาเอาดิกองไป
มันก็อีน้อยโพดลูก
อยากไปใช้กี่พูดเลย
จะได้จะนะ
เฮ้ยบางนี่แก
นั่นล่ะ
เอาอยากได้อะไรเนี่ยเอาดีก็เอานี่ก่อนโอ้โหได้
ก็ได้เอาไปให้นะยายยังให้อ้ายแฟนมันก็ไม่ได้ไป
เอาจะได้อะไรเอา
โอ้ได้หอยกระติบเขาหน่อยพี่น้องขอบคุณค่ะ
บ้านที่ไว้เห็นหน้า
จ้า
เอามามามีถือให้ไหว้ปู่กับย่าสวยๆเอาไหว้ปู่กับย่าสวยๆขอบคุณค่ะ
มาปากใต้ภาพไปลูกสาว เอาเนี่ยมาพี่
เอาถ่ายงามๆถ่ายสามคนนะให้เด็กน้อยถ่ายให้ก็ได้จ้ะเอาผู้ใดสิถือกล้องให้ย้ายมาถ่ายสามคนงามๆพี่น้องเมืองของฝากนี่
เนี่ยใครเห็นพ่อบอก
เรียนนะ
ฟังนี่นะ
ไม่ได้ไปหาเมื่อคืนพี่น้องได้มาพอกันยังเมื่อเช้าแห้งไก่ก็ไปหาเมื่อคืน ผู้ไปหาเมื่อคืนบ่ได้ใกล้ปะนี่เด้อ คนหลาย
จ้า
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ปัง จ้ากินฮอดกินฮอด
โอ้ยหลาเพื่อละ
เขาก็เล่นอะไรจะไอ้เราตีดีๆแล้วบอก
หลานสาวบ้านที่ไม่เห็นเรียนออกไปบางทีหา ก็ดีน้องมิ้นเจอว่าดี
มา ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมากระติบเขาใส่เขา
ไอ้ไปจะมา
มันยังอีกปู เอ๊ะปูก็ได้ เอากิ๊กตาหน่อย เอาไปใส่เงิน
แต่งั้น
เอาไปใส่เงิน
จากก็ได้เอา
เอาไปใส่เงินฉากที่สี่
ลงหลานสาว
สิเอาไปเล่นหมอลำเด้อเมื่อแรงนี่เด้อ
นั่นละ ใครเป็นจะรูปวิดีโอยังใครบ่เป็นเลย
ขอบคุณค่ะ
รหัสก็รหัสนี่เลย
เนื้อหันหน้ามาหาปู่ค่ะลูก
1 2 3 4 5 6เก็บกับเปลี่ยนเยอะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ใครเยอะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
มักหลายคนอ่ะโอ้ยมาหลับพอนอน เอาจิตเต้นขายของอยู่ไหวเลยมาย้ำได้กันเลย
มา ค่ะ
พี่เผาเขาอยู่ใส่พี่เผาน่ะ
อะไรอยู่บน
พี่แพ้วบอกค่ะพี่แพ้วไปแล้วพี่แพ้วไปแล้วค่ะ
แก้วเผา อยากจะแน่นี่แหละไป
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ไปลูกรถลงแล้วข้ามถนนค่ะ ตรงนี้ ระวังรถนะคะ
มีพาข้ามดีๆ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวให้พี่เขามอไซค์เขาไปก่อน
มาสาวสน้อยฟ้า
ค่ะสลอยสวัสดีค่ะคุณย่า ค่ะ
พ่อนบดเต้น มีนั่งกินก่อนนะคะค่อยเดิน
ได้เราไปนั่งกินแซ่บๆก่อน
ไม่น่ากินอยู่บนเชือกไหมฮะ นั่งกินอยู่บนเชือก
พี่ชบาแก้วกับองครักษ์ค่ะ
พี่องครักษ์
องครักษ์มี3 คน อันนี้พี่ชบาแก้วอันนี้พี่ทาซานอันนี้พี่อะไร กุมารทอง กุมารทองวันนะพี่น้อง อุ้ยดวงอาทิตย์ก็สวยสวยนะคะ
ชุดสีเดียวกันเลยอ่ะ ชุดสีเดียวกันเลย
ชุดสีเดียวกันเลยโอ้ตอนง่ายกับตอนโตสิ ว่าอายตอนง่ายกับตอนน้อยนะสู
ตอน ตัวเล็กผสมท้องด้วยนะ ท้องเลยนะเนี่ยตอนใหญ่กับตอนโต กินเยอะ
ไอกินไปกินไปหันไม่เป็นไร
ของเต็มไม้เต็มมือแม่มาทานข้าวกับไอ้หยาอายนะคะ วันไหนหอดตะกร้าไว้วะพี่น้อง ไหนหอดกระติบเขามา มาเอานี่หน่อย เดี๋ยวเอานี่ให้ แล้วนั่งกินนี่ไหมหรือนั่งกินไหนลูก นั่งกินเสือนี้ไหมหรือว่าไปกินกับพ่อจ๋า
เดี๋ยวพี่เขาไปเอาสัตว์
โอ้พี่สบายแก้วเอ้ยพี่กุมารทองเร็วๆเข้า เนี่ยพี่เอาแบบนี้แหละ